สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมาด่วนๆก็เลยอัดก่อนนอนเนาะ
ครับผม
ค่ะสิลงให้ FC พรุ่งนี้ วันที่ 27 เนาะ
ครับ
ตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะ อันนี้ก็เดึกแล้วค่ะ
เนี่ย
5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ ยังนั่งเฮ็ดงานเทิงแพ็คของกับเก่ามาเชียร์ค่ะ
ครับ
เดึกแล้วบ่หลับบ่นอนค่ะ ตื่นแต่เช้าอีกเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ฝนก็ตก ว่าแล้วต้องตกเนาะเฒ่า
ช่วงนี้ ไปใช้ยากอยู่ดี
ค่ะ
เออาก็ตกเลยฝนเนาะ
ค่ะ ฝนตกค่ะท่านผู้ชม ว่าแม่นสิบ่ตกแล้ว
ครับ
เอาคลิปนี้ มาด่วนๆค่ะ มีแนวทาง มาฝาก FC เห็นมานำเพิ่น2 งวดแล้วค่ะ งวดนี้ ก็ได้ขอเพิ่นอีกค่ะ ก็คือเลขมาครบล่าง4 ตัวมาครบล่างเนาะเฒ่า
แม่นครับผม
พาดแม่นมากค่ะ
สี่ตัวมาครบล่าง
4 ตัวมาครบล่างของแอดนิติเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
แอดนิติ
ไม่น้ำเชื่อก็ลืมค่ะ เพิ่นส่งมาให้ขอบคุณแนวทางแอดนิติขอบคุณ FC ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับ
ค่ะ FC หลายท่านเพิ่นก็อาจจะเห็น
ผลงานของเพิ่น
แม่นว่าเฒ่า4 ตัวมาครบล่าง2 งวดก็ถือว่าคักแล้วเด้
แม่น
ค่ะ
ถ้าวิ่นกันสิได้หกคู่เนาะ
สำหรับน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็เฮ็ด เหลือ7 ตัวเนาะเฒ่า
ครับ
งวดแรกเป็นงวดว่างหันที่ออก87ค่ะ เฮ็ดตาม FC เพิ่นบอกเนาะ
ครับ
ค่ะ ดับล่างแล้วก็ ให้มาเป็น
เลขเกิด
เลขเกิดค่ะ
ตัด
งวดแรกเฮ็ดกับผ่าน
แม่น
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
<laughs> ที่ไล่ท่านนั่นแม่ผ่านแม่ ค่ะ
แต่ว่าก็ ลองเอามาเทียบใส่กันเบิ่งเนาะ
แม่น
ครับผม
น้ำเชียก็เอาเสียวมาให้ FC เบิ่งในคลิปนี้คือกันค่ะ
ครับ
เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชียกับเก่ามาเชียนำเสนอของแอดนิติเนาะ
ครับ
ค่ะ4 ตัวมาครบล่างแน่นอนเด้อค่ะ เห็นมาแล้วงวดนี้เลยขอเพิ่นมาแล้วเพิ่นเลยส่งให้ค่ะ1269ป้าดอยากได้แบบนี้นะเถ่า4 ตัวมาครบล่าง
1269
หายากมากค่ะท่านผู้ชม
หายากอีหลีครับ
ค่ะ บอกตรงๆเลยว่าหายากค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ1269ก็มาเชียร์เพิ่นประกบ12 16 19 26 29 69ค่ะ6คู่ กลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่มีหลักเนาะ
แม่น
ค่ะเพิ่นบ่มีหลัก ก็จะไปเบิ่งหลักก็สิติดตั้งแต่ คุณพี่พร6นี่เถ่า เป็นหลักหน่วยอันนี้จะต้องเป็น96
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะให้เทียบเบิ่งค่ะ เอาเบิ่งงวดว่าหันเด้อค่ะ ติดของน้ำเชี่ยอันนี้หลายโตค่ะ ติดตัวใดแน่เถ่า6ก็ติดเนาะ
6 7 8
7 8เฮาบ่มีเก่า
แม่น
เก่าเฮาดับ
ชนกันที่6 7 8
ค่ะ งวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ เอามาเบิ่งงวดใหม่เด้อค่ะ งวดใหม่
โอ้เกือบ จะทอกัน
1269เฮาก็มี1269ที่เท่า
แม่น เขามี8เพิ่มมา
เข้าทางอยู่ดิ
เข้าทาง
ค่ะ
ชนกัน4ตัวเลย
ว่าหันนี่เฮาบ่มี6โอ้เฮามี
เขามีเก่า
เฮาบ่มีเก่า งวดนี้เพิ่นบ่มี8เพิ่นน่ะมี4ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
ชนกันหมด
บัดนี้ชุดนี้ที่บ้านเฒ่า
ชุดนี้
ที่เฮาตัดของแอดเสินหลงกับปูศรีสะเกษไหม
ครับ
12689ตัวเดียวกันแค่เอานี่ออก
แม่น ติดหมดเลย เลขประกบคู่ก็ติดหมด
แม่น นี่คือชุดเต็มเลยคันว่าจั่งซั้นเนาะ
ครับ
เอามาเทียบให้ FC เบิ่งนะคะ FC เพิ่นขอมาดำเชียเก่ามาเชีย สรุปตะเลขลางให้เบิ่งแหน่ เพิ่นว่าช่องเก่ามาเชียก็ให้สรุปลาง ช่องน้ำเชียก็ให้สรุปลางให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า
เพื่อนจะเบิ่งว่าชนกันบ่เตียว
บ่รู้เพิ่นนั่นส่งมาใน LINE แล้วก็เพิ่นคอมเมนต์นะเพิ่นว่า
ครับ
ก็เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเพิ่นอยาก อาจจะ หนึ่งน่ะตามบ่ทันแหน่ สอง อยากให้ทวนจังซี้นะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะท่านผู้ชม แปลกที่เขาชนกัน ให้มาเด้อ นี่ค่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกเนาะ
ครับ
ที่นำเสนอค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว ตัวใดเท่า
มาครบล่างแอดนิติเด้อครับผม
ค่ะ
1 มิถุนายน 68 1269ครับพี่น้อง
โอ้ค่ะ
1269
1269
ง่ายเนาะใครแม่นมากคือเก่าวะ
ถ้ามาก็จะเป็นงวดที่3นี่เท่า
ครับ
ค่ะฝนเริ่มแห้งแล้ว
1269
1269กะชนของเฮาคือเก่าเดิเฒ่า
เนี่ย
ชนมาครบล่าง เหลือตัดดับเนาะ
ครับ
ค่ะ เอ้าเฮียนน้องพี่ครั้งแรกที่ยังบ่นอน เป็นหยังน้อคือเป็นจั่งซั้นน้อบัด มัน5 ทุ่มแล้วเดะค่ะท่านผู้ชมนี่
มีรายการโปรดอยู่มั้
บ่
ปรึกษาหารือกัน
ปกติเพิ่นนอนแต่1 ทุ่มพู้นเนาะเฒ่า
<laughs>
เอาค่ะท่านผู้ชม ฝนตกช่วงนี้ไปไสมาไสก็ให้ระมัดระวังเนาะ
ครับ
ค่ะ ไปไสมาไสก็ให้ระมัดระวังหนทางก็เฮ็ดใหม่พร้อมเนาะเฒ่าไปลำบากค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ไปลำบาก
ก็ลำบาก
ค่ะ
ก็ใช้รถใช้ถนนก็ระวังเอาเด้อครับผมช่วงนี้
ค่ะ
ครับ ถนนลื่นจักหน่อยครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชี่ยมานำเสนอให้ FC ได้เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ ของแอดนิติค่ะ4ตัวมาครบล่าง ถ้าเขาแบบว่าหางวดต่อกัน เราก็ไปรุดงวดหนึ่งคือสิดีค่ะเนาะ
แม่น
บนน้ำเชี่ยก็อยากได้เด้ค่ะแบบนี้ จัก4ตัวมาครบบน4ตัวมาครบล่างค่ะ เอาเบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดแรกค่ะ ดูไปก่อน ถ่ายคลิปน้ำเชี่ยวขออนุญาตขายครีมคือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขูสุคนพ่อนนทบุรีกลับมาแล้วเด้อค่ะ
ครับ
กลับมาแล้วค่ะ เอาเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะตามพอเด้อค่ะ
ครับ
คลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปขออนุญาตขายครีมเนาะ
ครับ
ค่ะ ครีม อันนี้ก็จะเป็นสบู่เนาะ
แม่น
สบู่แล้วก็แป้งตลับ แล้วก็เซรั่มทาหน้าเซรั่มทาผิวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ล้างหน้าแล้วก็ทาเซรั่มต่อเด้อค่ะ
เซรั่มนี่เช้าเย็นเนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมล้างหน้าแล้วก็ทาเซรั่ม ถ้า FC มีแป้งกันแดดโอ้ครีมกันแดด ก็ทาต่อจากเซรั่มตัวนี้
ครับ
ค่ะแล้วก็ทาแป้งตลับเด้อค่ะแป้งตลับกันแดด ค่ะแป้งตลับไม่เหนียวเหนอะหนะเด้อค่ะ บ่มันพร้อมสำหรับน้ำเชี่ยเนาะ
ครับ
เพราะว่าใส่มา ก็เลยมาบอกให้ FC ฟังค่ะ นี่ล่ะค่ะ สั่งเข้ามาได้ก็แอดไลน์
ครับ 0984740683 ครับผม
ค่ะ อันนี้คือเซรั่มหอมค่ะพ่อเฒ่า
แม่นหอม
ค่ะ
อาบน้ำแล้วก็ทาครับผม
ค่ะก่อนนอนหรือว่ายามมื้อเช้าก็ได้ค่ะ
หรือว่าพกติดตัวไป
ขายดีมากค่ะสามตัวนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ3ตัวนี้ขายดีมากค่ะสบู่แม่ FC กลับมาสั่งอีกเด้อค่ะหลายท่านค่ะ
ครับ
กลับมาสั่งทีละ3ก้อน4ก้อน2ก้อน นี่เพิ่นรอบ2
ครับ
2 3 4เพิ่นอาจจะเอาไปแจกลูกแจกหลานก็ได้
แม่น
เพราะว่า คันใส่ก้อนเดียวนี่สำหรับน้ำเชี่ยจะ ผ่าครึ่งเป็น4ก้อน
ครับเป็น4ส่วนเนาะ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะถ้า FC รู้สึกว่าแพ้ ใส่ได้มือ2มือรู้สึกว่าแพ้ให้หยุดใส่เด้อค่ะ ถ้ารู้สึกว่าคันให้หยุดใส่เพราะว่า อาจจะบ่ถูกกับผิวหน้าของ แม่ FC แต่ละท่านสำหรับน้ำเชี่ยนี่ ก็เป็นคือกันถ้าครีมตัวใด ทาแล้วรู้สึกว่าหนึ่งละมันหนึ่งละ บ่เนียน กับหน้าแล้วก็ บ่ซึมหรือว่า คัน ทาแล้วรู้สึกว่าบ่ดีจังซี่ค่ะท่านผู้ชมก็คือหยุดเลยค่ะ หยุดเลย อันนี้ทาแล้วมันแบบ จังได๋ล่ะแบบ
แม่นมันนั่น นุ่มเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดให้ผิวเกลี้ยงดีครับผมก็ถือว่าใส่ถือครับ
ค่ะ ก็ใส่มาสิ2เดือนแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะทักไลน์เข้ามาได้เด้อค่ะของครบ ของครบหมดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะพร้อมส่งค่ะ พร้อมส่งสำหรับแม่ FC ที่ยังบ่ได้รับของก็ ทักไลน์เข้ามาได้เด้อค่ะ
ครับ
ส่วนมากได้รับหมดแล้ว
แม่น
ค่ะน้อยสุดค่ะท่านผู้ชมที่ว่าของตกค้างค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยมีของเราก็ส่งไปเลย ค่ะน้อยสุด สิตกค้างเนาะ
ครับแล้วก็ แอดไลน์นี่บ่แม่น ID ไลน์เด้อครับผมเบิ่งดีๆครับเป็นหมายเลขโทรศัพท์ครับผมเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจะขึ้นเป็นน้ำเชียร์เลยครับผมบ่เป็นชื่ออื่น
ค่ะ
ครับ
ดึกแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมถึงบ่ให้เห็นหน้าค่ะสินอนแล้ว
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของแอดนิติมาใหม่มาครบล่างเนาะ
ครับ
ค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเด้อค่ะ พ่อนนทบุรีมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ